สวัสดีค่ะ พบกับครูเครือวัลย์นะคะ ในวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีสาระดีๆมาฝากนักเรียน เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมพร้อมหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด เปิดไปแล้วเด็กๆเจอ เรื่องอะไรคะ ถูกค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านบทอ่านเสริมเรื่องเงินตราน่ารู้กัน เงินที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ มีวิวัฒนาการ ความเป็นมาอย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณครูก็จะขอเอ่อเล่าเรื่องคร่าวๆให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอ่อไปอ่านในเนื้อหาแล้วเกิดความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ เงินตราของไทยนะคะ เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย แล้วเงินที่ใช้ในสมัยสุโขทัยนั้นเขาเรียกว่าเงินพดด้วงค่ะ เงินพดด้วงใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ แต่พอมาในสมัยรัชกาลที่สี่ เปลี่ยนละค่ะ เปลี่ยนจากเงินพดด้วง มาเป็นเงินเหรียญแล้วก็เงินกระดาษ เงินเหรียญที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่สี่เราเรียกว่าเงินแปร แล้วก็เงินกระดาษ เราเรียกว่าเงินหมาย นอกจากเปลี่ยนจากเงินพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญแล้วก็เงินกระดาษแล้วนั้นนะคะ รัชกาลที่สี่พระองค์เนี่ยยังทรงโปรดเกล้าให้ตั้งโรงงานผลิตเหรียญขึ้นมาด้วยค่ะ พอมาในสมัยรัชกาลที่ห้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปลี่ยนจากเงินแปรมาเป็นเงินเหรียญ แล้วก็เปลี่ยนจากเงินหมายมาเป็นเงินธนบัตร ซึ่งเงินเหรียญกับเงินธนบัตรที่เปลี่ยนในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็มีใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าค่าของเงินเนี่ยก็จะต่างไปนะคะ ค่าของเงินต่างไปอย่างไร เงินเหรียญมีชนิดไหนบ้าง เงินกระดาษที่ใช้ในสมัยนี้มีชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเรื่องเงินตราน่ารู้นะคะ นักเรียนพร้อมอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมอ่านแล้ว เดี๋ยวตามครูไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูพาอ่านนะคะ
นักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมกับคุณครูหรือว่าอ่านตามคุณครูก็ได้นะคะ เงินตราน่ารู้ หลานจ๊ะหลานจ๋า มาฟังยายเล่า แต่ก่อนผู้เฒ่าในอดีตนานมา สมัยสุโขทัย เขาใช้เงินตรา แลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อมาขายไป ตัวเงินนั้นเล่า เรียกว่าพดด้วง ผู้คนทั้งปวง นิยมหยิบใช้ จับจ่ายใช้สอย ซื้อของเล็กใหญ่ ผู้คนเบ่าไพร่ใช้มานานแสนนาน สมัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ ใช้พดด้วงทั้งสิ้น ดังคำกล่าวขาน รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าพระราชทาน ให้ตั้งโรงงานผลิตเหรียญขึ้นมา เปลี่ยนจากพดด้วง มาเป็นเงินเหรียญ เรียกเงินแปรเวียน ใช้เป็นเงินตรา พ่อค้าต่างชาติ นิยมนักหนา ติดต่อเจรจา ซื้อขายกับไทย นอกจากเงินเหรียญยังมีเงินกระดาษ เขาจัดขนาดค่อนข้างแผ่นใหญ่ ตั้งชื่อเงินกระดาษ เรียกว่าหมายไซส์ กำหนดค่าไว้ สามถึงสิบ ตำลึง พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้า พระองค์โปรดเกล้า ประกาศเป็นหนึ่ง ให้เปลี่ยนจากหมายเป็นธนบัตรซึ่งยังใช้มาถึงเวลาปัจจุบัน ธนบัตรหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ทั้งยี่สิบบาท ห้าสิบ หนึ่งร้อย จำไว้หนูน้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน อีกทั้งเงินตราที่เป็นเหรียญนั้น มีไว้ใช้กัน หนึ่งสลึงขึ้นไป หลานจ๊ะหลานจ๋า ยายเล่าเท่านี้ หลานจงยินดี รู้เรื่องเงินไทย แม้เพียงหนึ่งสลึง อดออมเอาไว้ อนาคตจะได้อยู่สุขสมบูรณ์ เป็นยังไงคะเด็กๆ เงินตราน่ารู้ เราได้อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะต้องได้รับความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของเงินไทยนะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและที่สำคัญค่ะ ต้องรู้จักเก็บออมนะคะ วันนี้คุณครูก็ไม่ได้ให้เด็กๆเนี่ยมาอ่านอย่างเดียว แหมจำได้ไหมคะลูกใบงานของคุณครูค่ะ บทอ่านเสริมเรื่องเงินตราน่ารู้ หลังจากที่อ่านไปแล้ว นักเรียนสามารถที่จะตอบคำถามของคุณครูได้ครบทุกข้อแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเรื่องเงินตราน่ารู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ